แอนิเมชันส่วนใหญ่มีเนื้อหาเบาสมองเพื่อให้เข้าถึงผู้ชมวัยเด็กรวมถึงวัยผู้ใหญ่ได้อย่างไม่ยาก ดูแล้วไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเหมารวมว่าแอนิเมชันไร้สาระเชียวนะ จะบอกให้ ความสำเร็จของวงการแอนิเมชันได้ทำให้ผู้ชมมองข้ามอคติที่พวกเขาคิดไปเอง เกี่ยวกับเนื้อหาของแอนิเมชันเรื่องต่างๆ ไม่ใช่ว่าตัวละครทุกตัวจะมีนิสัยงี่เง่า สมองทึบ หรือไม่รู้ประสีประสาไปซะหมด ในบรรดาแอนิเมชันทั้งหลายมีตัวละครสุดปราดเปรื่องปรากฏให้ได้เห็นกันมากมาย ในรูปแบบของคู่หูคู่คิดก็มีไม่น้อย ซึ่งตัวละครเหล่านี้ทำให้เห็นว่าการเล่าเรื่องราวของแอนิเมชันก็มีการวางตัวละครฉลาดๆให้ได้เห็นกันอยู่เหมือนกัน จะมีคู่หูคู่ไหนบ้างไปดูกันเลย ฟินและเจคจาก Adventure Time แม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกของเขาทั้งสองจะไม่เหมือนกัน ฟินเป็นมนุษย์ ส่วนเจคเป็นสุนัขที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ แต่ว่าพวกเขาก็เป็นพี่น้องกันนะ เพราะครอบครัวของเจคดูแลฟินมาตั้งแต่ยังแบเบาะ ฟินและเจคอาศัยอยู่ที่ดินแดนหลังโลกล่มสลายที่ชื่อว่าอู พวกเขาได้ออกผจญภัยด้วยกัน เอาชนะสิ่งชั่วร้าย สำรวจ dungeon ช่วยเจ้าหญิงบับเบิลกัม พบเจอกับเพื่อนใหม่ระหว่างทางฟินเป็นคนจิตใจดีกล้าหาญไม่เห็นแก่ตัว เขามักจะเป็นคนที่คอยแก้ปัญหาต่างๆ สามารถช่วยเจคและตัวเขาเองจากอุปสรรคได้ตลอด ส่วนเจคแม้ว่าจะดูขี้เกียจไปสักหน่อย แต่เขาก็เป็นพี่ชายที่แสนดี คอยดูแลและช่วยเหลือฟินอยู่ตลอด โดยการใช้ความสามารถในการเปลี่ยนขนาดร่างกาย เปลี่ยนรูปร่าง รวมถึงร่างกายของเขามีความยืดหยุ่นสุดๆด้วยนะ เมื่อสองคนนี้อยู่ด้วยกัน จะมีอะไรที่เป็นไปไม่ได้อีกล่ะ
Don't worry, he'll be here. There he is!
อาโนและเจรันจากเฮอาโน หากพูดถึงตัวละครสุดคลาสสิกจากนิกตูนในยุค 90 ต้องเป็น 2 ตัวละครนี้แหละ อาโนที่แพ็คคู่มากับเพื่อนสนิทของเขาอย่างเจรัน นักอุดมการณ์สุดปราดเปรื่องที่มักจะมองเห็นข้อดีของผู้อื่นอยู่เสมอ ในเรื่องเขาเป็นนักเรียนเกรด 4 มีนิสัยร่าเริง และไม่มีเรื่องอะไรต้องกังวล อาโนเป็นคนที่คอยให้คำแนะนำกับผู้อื่น เขามักจะทำสิ่งที่เหนือความคาดหมายในการช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยแก้ไขปัญหา หรือมองเห็นข้อผิดพลาดที่ต้องแก้ไข ส่วนเจรันเป็นเด็กชายที่มีนิสัย friendly และสบายๆ เขาเป็นเพื่อนซี้ปึกของอาโน ในแวดวงเพื่อนที่อยู่เกรด 4 เขาคือผู้ที่ support อาโนแบบสมเหตุสมผลที่สุด และอาจจะคิดไม่ตรงกันบ้างในบางที การที่พวกเขาเป็นเพื่อนซี้กัน จึงเป็นการถ่วงสมดุลให้กัน ไม่มากหรือน้อยเกินไป สมกับเป็นคู่หูสุดเปรื่องจากเฮอาโนสุดๆ Tom and Jerry คู่หูคู่กัดหนูและแมวระดับตำนานจากเรื่อง Tom and Jerry พวกเขาเป็นตัวละครที่เป็นที่รักของผู้ชมในทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ทอมพยายามจะกำจัดเจอรี่ หรือตอนที่เจอรี่สร้างปัญหา พวกเขาก็มักจะมีกลอุบายแปลกๆในการทำกับดักมาเอาชนะกันอยู่ตลอด อย่างที่เห็นกันในหลายๆ ครั้ง ว่าเจอรี่จะนำหน้าทอมอยู่ก้าวหนึ่งเสมอ เพราะเจอรี่คือผู้ที่ฉลาดกว่ายังไงล่ะ กิจวัตรประจำวันในการไล่จับกันไปมาของพวกเขาดูน่ารักทำให้เราดูได้แบบเพลินๆ พวกเขาอาจจะไม่ได้ดูฉลาดอะไรมากมาย แต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นแบบทั้งรักทั้งเกลียด support กันบ้างในบางที ซึ่งก็มีบางครั้งที่ทอมและเจอรี่ร่วมมือกันจัดการกับศัตรู และพวกเขาก็มักจะทำสำเร็จเสมอ หนีไม่พ้นกันจริงๆล่ะนะคู่กัดคู่นี้
Now the Queen of Cooties is along for the ride.
Hey, I had my own vacation already all planned out too, you know.
เบนและเกวน คู่หูลูกพี่ลูกน้องสุดโด่งดัง พวกเขาเป็นที่รู้จักจากการทำภารกิจกอบกู้จักรวาล เบนเป็นตัวละครหลักจากแอนิเมชันเรื่อง ben 10 เขาเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น และมีความกล้าหาญ แม้ว่าเกวนจะดูมีไหวพริบมากกว่าเบน แต่ทว่าเบนเองก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำที่เต็มใจจะเสียสละตัวเองเพื่อช่วยเหลือคนอื่น รวมถึงในบางครั้งเบนก็ช่วยเหลือศัตรู ในตอนที่พวกเขาลำบากด้วยเช่นกัน เกวนฉลาดเป็นกรด fierce พอตัวและมีความเป็นผู้ใหญ่ แต่ถึงอย่างนั้นเธอเองก็ปากเก่งใช่ย่อย การที่เธอเป็นคนคิดเร็วและมีสัญชาตญาณดีทำให้เกวนมักจะรับมือกับสถานการณ์สุ่มเสี่ยงได้เป็นอย่างดี เธอคอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือเบนในแต่ละภารกิจทำให้พวกเขาเอาชนะคู่ต่อสู้มาได้ตลอด สติปัญญาอันเฉียบแหลม ความสามารถด้านเวทมนต์ของเกวนและความเก่ง ความกล้าหาญของเบนมารวมอยู่ด้วยกันทำให้พวกเขากลายเป็นคู่หูที่สมบูรณ์แบบสุดๆ
Well, I'm trying.
เวอร์จิลและริชชี่จาก Static Shock เวอร์จิลและริชชี่เป็นเพื่อนซี้กัน เวอร์จิลครอบครองพลังแม่เหล็กไฟฟ้า และยังเป็นนักเรียนที่มีพรสวรรค์มาก ทั้งทักษะด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และไอที ส่วนริชชี่มีหัวสร้างสรรค์ และเป็นนักประดิษฐ์ที่มากความสามารถ เขามีส่วนสำคัญในการช่วยเวอร์จิลทำหน้าที่ซูเปอร์ฮีโร่ในฐานะซูเปอร์ฮีโร่สตาติก เวอร์จิลเป็นคนฉลาด ใจดีและยึดมั่นในศีลธรรม เขาใช้ความสามารถทุกอย่างของตัวเองได้อย่างเต็มที่ เพราะความรู้ที่เขามีในด้านแม่เหล็กไฟฟ้า เคมี ฟิสิกส์ ทำให้การรวมทีมของเวอร์จิลและริชชี่กลายเป็นสุดยอดทีมเวิร์ก
Madly clumsy. I am so clumsy.
มารีเนตและเอเดรียนจาก Miraculous Tale of Ladybug and Cat Noir มารีเนตคือ Ladybug ที่มีความรู้ เฉลียวฉลาด เธอมักจะคิดกลยุทธ์ดีๆ มาแบบถูกที่ถูกเวลาเสมอ แถมเธอยังมี sense ที่ยอดเยี่ยมในการปะติดปะต่อเรื่องเข้าด้วยกัน แม้แต่ในบทบาทคนปกติธรรมดา มารีเนตก็ยังเป็นนักเรียนที่สอบได้คะแนนสูงสุดอยู่เสมออีกด้วย เอเดรียนหรือที่รู้จักกันในชื่อแคทนัว เขาพูดได้ทั้งภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่น และมีความรู้เรื่องรหัสมอร์สเป็นอย่างดี เอเดรียนเป็นคนฉลาด มีความสามารถ และช่างสังเกต เขาสามารถหาที่ซ่อนของตัวร้ายอย่างอาคูมัสได้ไม่ยาก เมื่อทั้งคู่อยู่ด้วยกันทำให้พวกเขากลายเป็นคู่หูที่ทรงพลังไม่น้อยเลย
Can't dig up old junk and work for the SBI at the same time.
แซลลี่และดูวีจากแซลลี่บอลิวูดซูเปอร์ดีเทคทีฟแซลลี่เป็นตัวละครหลักของเรื่องแซลลี่บอลิวูดเธอได้แรงบันดาลใจจากพ่อที่ทำงานเป็นนักสืบแซลลี่จึงกลายเป็นนักสืบเอกชนตอนที่เธออายุเพียง 12 ปีเท่านั้น และเธอยังได้ร่วมมือกับดูวีแม็กอดัมเพื่อนผู้เป็นอัจฉริยะด้านวิทยาศาสตร์ที่คอยช่วยเธอในการสืบสวนแซลลี่เป็นตัวละครที่มีความมั่นใจกล้าแสดงออกเป็นนักสืบที่กระตือรือร้นสร้างสรรค์มีความรู้แม้จะมีอุปสรรคเข้ามาแต่แซลลี่ก็สามารถไขคดีสำเร็จอย่างต่อเนื่องในขณะเดียวกันดูวีก็มีจินตนาการอันปราดเปรื่องและชอบทำงานนักสืบในแบบที่ไม่ต้องออกแรงมากนักแต่เขาเป็นคนที่มีไหวพริบดีดูวีสามารถสร้างเครื่องมือและอุปกรณ์นักสืบที่มีความซับซ้อนสูงได้รวมไปถึงสามารถซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้อีกด้วยโดยการผสมผสานสุดลงตัวนี้ทำให้แซลลี่และดูวีสามารถไขปริศนาได้ทุกจุดเสมอ ดร.ดูเฟนชเมิร์ดและแพรรี่จาก phineasandferb ดร.ดูเฟนชเมิร์ดเป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะตัวร้ายแต่เขาไม่ใช่ตัวร้ายของเรื่องแต่อย่างใดดูเฟนชเมิร์ดมักจะคิดแผนการอันชาญฉลาดหรือกระทั่งสร้างสิ่งประดิษฐ์ล้ำสมัยที่มักจะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ต่างๆอยู่เสมอแต่ทว่าแผนการของเขาก็มักจะถูกขัดขวางด้วยศัตรูผู้ชาญฉลาดอย่างแพรรี่ซูเปอร์ฮีโร่ตุ่นปากเป็ดแพรรี่มีความฉลาดในการทำภารกิจและขัดขวางแผนชั่วร้ายของดูเฟนชเมิร์ดเมื่อเทียบกับสายลับคนอื่นๆแล้วแพรรี่ฉลาดและเก่งกว่าหลายๆคนแพรรี่สามารถใช้เครื่องจักรและรถยนต์ได้อย่างเชี่ยวชาญแม้ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะเป็นศัตรูกันแต่เมื่อตกอยู่ในอันตรายพวกเขาก็ช่วยเหลือกันและดูแลซึ่งกันและกัน
Oh, he's good. What's in the garage?
Go away, Johnny.
ซูซานและแมรี่เทสจากจอห์นนี่เทสซูซานและแมรี่เทสฝาแฝดผมแดงพี่สาวนักวิทยาศาสตร์ของจอห์นนี่พวกเธอคือคนที่คิดค้นสารพัดเทคโนโลยีทั้งหมดที่จอห์นนี่ใช้ซูซานและแมรี่ถือเป็น2ตัวละครที่ฉลาดที่สุดในจักรวาลการ์ตูนเน็ตเวิร์กพวกเธอทั้งฉลาดและเชี่ยวชาญในสิ่งที่ทำสุดๆถึงขั้นที่สามารถตั้งโปรแกรมสุนัขของพวกเธออย่างดุกกี้ให้ต่อสู้แบบกังฟูได้แถมยังพูดได้อีกพวกเธอยังพัฒนาเทคโนโลยีเจ๋งๆที่สามารถบิดเบือนความจริงได้อยู่เสมอแม้ว่าจะเป็นเพียงวัยรุ่นแต่พวกเธอก็มีสติปัญญาที่ชาญฉลาดแบบไม่มีใครเทียบได้ยิ่งไปกว่านั้นซูซานและแมรี่ยังสามารถตัดแต่งพันธุกรรมและถึงขั้นสร้างสัตว์ชนิดใหม่อย่างมังกรขึ้นมาได้เลยนะไม่หมดเพียงเท่านั้นพวกเธอยังสามารถย้อนเวลาหยุดเวลาเริ่มเวลาหรือรีเซ็ตเวลาได้แถมยังเปลี่ยนอายุตัวเองสลับร่างและทำให้คนตายกลายเป็นซอมบี้ได้อีกจะเก่งอะไรขนาดนั้นล่ะเนี่ย ฟีเนียสและเฟิร์บจาก phineasandferb ฟีเนียสและเฟิร์บเป็นดูโอที่เลื่องชื่อสุดๆ พวกเขามีจินตนาการที่ปราดเปรื่อง ซึ่งเป็นแรงผลักดันให้มีความสามารถด้านเทคนิคต่างๆ เมื่อเขาทั้งสองร่วมมือกัน ไม่ว่าจะทำอะไร พวกเขาก็ประสบความสำเร็จ เห็นได้ชัดจากการประดิษฐ์สิ่งต่างๆ ที่แรกเริ่มดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ทั้งเรือดำน้ำ เครื่องย้ายมวลสารหรือ teleport การเดินทางข้ามเวลา ข้ามอวกาศ และอีกมากมายฟีเนียสเป็นคนฉลาด สร้างสรรค์ และมีความตั้งใจแน่วแน่ เขามักจะเป็นคนที่ปลุกจิตวิญญาณของผู้คนรอบข้าง เขาตั้งใจทำงานอย่างหนัก ใจเย็น มีเหตุผล ไม่หงุดหงิดหรือโกรธง่าย แม้ว่าทั้งคู่จะฉลาดพอๆกัน แต่เฟิร์บเป็นคนไม่ค่อยพูด และมักจะสื่อสารผ่านการกระทำมากกว่า เฟิร์บมีความมุ่งมั่น กล้าหาญหัวไว แม้จะอยู่ในสถานการณ์กดดันก็ยังประคองสติตัวเองได้ดี นอกจากนั้นเขายังสามารถเล่นเครื่องดนตรีได้มากกว่า 10 อย่าง และพูดได้หลายภาษาอีก
Mom! Phineas and Ferb are making a title sequence!
เหล่าดูโอสุดฉลาดที่เราได้กล่าวถึงในคลิปนี้ มีความสามารถและสมองอันปราดเปรื่อง ที่ทำให้พวกเราได้เห็นผลงานการประดิษฐ์บ้าง การทำภารกิจจนสำเร็จบ้าง และเชื่อว่าความเก่งของพวกเขาก็คงจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนการ์ตูนไม่น้อยด้วยเช่นกัน ดูโอคู่ไหนเป็นคู่โปรดของทุกคนบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ